เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC ก็ต้องคือยังไงล่ะ เราก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ติดตามกันมาหลายคนส่งเหรียญมาขายหลายคนก็มาจำหน่าย มีการซื้อขายกันอยู่โดยตลอดนะครับก็เหรียญที่ ครูโด่งที่ได้มา หลายครั้งครูโด่งก็จะนำเหรียญนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ EP นี้นะครับ ใครมีเหรียญ2 บาท เหรียญ2 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับโดยเฉพาะเหรียญ2 บาทนี้เป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2556 นะครับครูโด่งอยากให้ถ้ามีในออมสินก็ตรวจออมสินเช็คใน กระปุก ถ้ามีเหรียญปี 2556 ดูให้ดีนะครับมีเหรียญแบบนี้ออกมาเยอะมากนะครับปี 2556 เนี่ยออกมาเยอะมากแล้วราคาเล่นกันก็หลักร้อยหลายร้อยด้วยถ้าสวยๆนี่ก็หลักพันก็มี เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญปี 2556 โดยเฉพาะเหรียญปี 2556 ที่เป็นเหรียญ2 บาทนะครับเหรียญ2 บาทสีทองเนี่ย จำนวนการผลิต ฟังให้ดีนะครับ300 ล้านเหรียญ300 ล้านเหรียญนะครับโอ้โหก็ถือว่าเยอะมากๆเลย แต่เหรียญนี้ ครูโด่งบอกได้เลยนะครับครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมก็เริ่มมีการนำออกมาขายนะครับเนี่ยของครูโด่งเนี่ยเหรียญที่เห็นเย็นมือของครูโด่งเนี่ยครูโด่งก็ซื้อมาเนี่ย100 200 300เนี่ย ใครมีก็ติดต่อมา นี่ครับผมสำหรับเหรียญปี 2556 ทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคาสูง เอาให้ดูชัดๆเลยนะครับโดยชัดไอ้นี่คือด้าน ก้อย แล้วนี่ก็เป็นด้านหัวเห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่เอาแบบช้าๆนะ เดี๋ยวขยายอีกนิดนึงดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดๆเนาะ นี่ ดูให้ดีนะครับ นี่เป็นดูนะครับนี่ เห็นไหม ดูขอบเหรียญเห็นไหมครับนี่เห็นไหม เหรียญนี้ ปั๊มลงไป นี่ครับผม เราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อปิ้นก็ได้นะครับนี่แล้วมาลองดูด้านก้อยเห็นไหมครับ นี่ครับผมถ้าดูให้ดีนะครับตรงด้านก้อยนี่จะมีการเยื้องศูนย์นะครับเยื้อง center เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อมาอยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้ลองดูจุดไข่ปลานะครับก็จะตกขอบอยู่แหละ แล้วมาดูขอบด้านนี้นะครับ นี่ครับผมเห็นไหมนี่ เนื้อแบบนี้คือลักษณะของการเยื้องศูนย์ อีกหนึ่งลักษณะนะครับ เนี่ยถ้าแบบนี้100 200เนี่ยขายได้อยู่เห็นไหมเนี่ย100 200ขายได้อยู่ เนี่ยใครมีออมสินเช็คดูให้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเยื้องสูงไปครึ่งเหรียญเลย ครึ่งเหรียญนะครับราคาก็จะหลักพัน แต่เหรียญปี 2556 เนี่ยครูโด่งเห็นหลายเหรียญและในกลุ่มนักสะสมก็มีการนำออกมาขาย เพราะฉะนั้น ชั่วโมงนี้ใครนำเหรียญออกมาใช้นะครับก่อนจะใช้ตรวจสอบตรวจเช็คดูให้ดีเพราะเหรียญแบบนี้มีราคาเห็นไหมครับปี 2556 นี่ครับผมนำมาให้ดูนะครับ นี่ครับผมจริงๆของครูโด่งก็มีกำลังเดินทางมาอีกหลายเหรียญนะครับ เราก็ซื้อเก็บไว้แหละ เพราะว่าเราชอบนะครับนี่ปี 2556 คลิปนี้ EP นี้นำของจริงมาให้ดู สวัสดีอ๋อถ้าเกิดใครต้องการจะจำหน่ายก็ทักทายเข้ามานะครับ ก็ยังดีกว่าเก็บไว้เนาะถ้าเกิดต้องการใช้เงินนะครับ100 200 300แล้วแต่สภาพ คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.